วันนี้จะพาไปกินเกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บเจ้มาลีสวนมะลิ อร่อยจุกจุกให้เยอะข้าวฟรีตักไม่อั้น เนื้อหมูและเครื่องในอร่อยสะอาดมาก อร่อยไม่อร่อยพาไปดูกันเลย
วันนี้เป็นเวลา2:06นะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน เดี๋ยวพามากินของอร่อยครับ แถวสวนมะลิครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บเกาเหลาเลือดหมู ให้เยอะครับ ร้านนี้อิ่มแน่นอนฮะ ปกติ วันจันทร์จะไม่ขายแต่วันนี้ขายนะฮะ ร้านเจ้มาลีนะครับผม สั่งได้เลยไหม สั่งได้เลยปะ
พี่เอาอะไรบ้าง
เอาเป็นเกาเหลา
แต่ว่าไม่เอาไส้ไม่เอาไส้หัวใจปอดอะไรอย่างเงี้ย ตับอะไรได้ตับเนื้อหมูอะไรอย่างงี้ได้โอเค
เอาใจกับหัวใจนะ
หัวไม่เอาไส้กับหัวใจโอเค พิเศษครับ
อันนี้ครับ นึกว่าไม่ขายก็เลย
ขายพี่
เดินดุ่มๆ
จันทร์ถึง เสาร์
อาทิตย์หยุด
ใช่อาทิตย์น้องหยุดวันเดียว
นี่ก็หาใน Google ไม่เจอเดินมาดู
อ๋อ
ข้าวสวยตักเองได้ไม่อั้น
อ่ะ อืม ที่ไม่เป็นนมมีอะไรบ้าง อย่างสุด
ชามนี้สั่งพิเศษราคาเดี๋ยวบอกนะ แต่เนื้อหมูและเครื่องในสะอาดให้เยอะมากจุกๆอร่อย ใส่พริกและน้ำส้มเพิ่มอีกนิดก็อร่อยแล้วครับ
อืม อย่าลืม
เขียวโซดาคุณป้า 25 บาท
แม่งวิ่งแล้วนี่กัน